น้องไปไหนร่ำรวย เศรษฐีเลยลูกเศรษฐีล่ะ
ก็ แมวน่ารักเห็นจริงนะนี่มันนี่มันนี่ น่ารักจังเลยอ่ะ หนู หนูไม่รู้ไงหนูก็เคยซื้อให้กินอยู่
จ้าเอ๋ ว่าไงลูก ว่าไงครับหนูหล่อครับแม่นั่งรอพวกหนูเข้ากรงครับ
ก็เอาเงินที่หนูให้ไปซื้อสิ
ให้ลูกเล่นประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับโอเคไหมครับ โอเคไหมครับอันนี้กี่อันนี้เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะแม่ปล่อยหนู
ไอโก้มากินกับหนูนะ
เริ่มเหนื่อยแล้วใช่ไหม เริ่มเหนื่อยกันแล้วใช่ไหมอ้าวขึ้นแล้ว
หันเบอร์เซีย
มั่งมีหล่อฉุดๆใช่ไหมครับ
เออ
มั่งมีเหนื่อยแล้วเหรอลูกไม่ไปเล่นกับเขาละ
ขายแอปเปิ้ลโคตรแพงเลยห้าบาทเอง
ร่ำรวย เหนื่อยแล้วเหรอลูก เหนื่อยแล้วเหรอลูก เข้าบ้านไหม เหนื่อยยัง เล่นเหนื่อยยัง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดินมาหาแล้วเดินมาหาแล้วเดินมาแล้วเดินแล้วดูเล่นกับนะดูเล่นกับพี่มั่งมีเขาชอบเล่นกันนะสองคนนี้เดี๋ยวนี้ดู ดู เจ็บ ขึ้นข้างบนแล้วทุกคน อ้าว อาจารย์เอโอ้โห ภาพนี้น่ารักภาพนี้น่ารักลูกอาร่ำรวยภาพนี้น่ารักโอเคครับ เล่นตั้งแต่เด็กเลยเนาะตรงนี้เนาะ มุมโปรดเหรอลูก มุมเดิมๆตั้งแต่เด็กเลยเล่นตั้งแต่เด็กเลย หลบละ เป็นไงครับ อ้าวสุดหล่อจริงๆเลยเนี่ยทำไมหล่ออย่างเงี้ยห้องนี้ทำไมหล่ออย่างลูก เข้าบ้านกันยังลูกเข้ายัง เหลือน้องเศรษฐีกับน้ำโชคไปไหน เศรษฐีน้ำโชคไปไหน นะคนหล่อ หล่อสุดๆเลยดู หล่อสุดๆหล่อสุดๆทำไมหล่ออย่างนี้เอ้ยหล่อเหนื่อยหรือยังลูกเข้าไหมเข้าบ้านไหม เข้าบ้านไหมครับไปนอนไหม จะเอ๋ ให้หล่ออย่างนี้ลูก หล่อจัง หนูหล่อจังลูกอือช่วยดูร่ำรวยทุกคนดูร่ำรวย
น้ำดีกว่า
อ่ะทำไง ปึ๊บ ชิ จะตามแม่มาแม่จะถ่ายรูปว่าไงครับ ว่าไงครับคนหล่อ หล่อจังเลยครับ หล่อจังเลยครับ น้องไปไหนลูกเหนื่อยกันหรือยังเข้าบ้านไหมลูกเข้าบ้านไหม เข้าบ้านกันไหมครับ ดูดู น้องรวยว่าไงลูกดู น้องรวยเขาชอบแกล้งน้องพี่มั่งมี ดู แม่จะถ่ายยังไงเนี่ย อ้าววิ่งกันหาไม่เจอละมา มั่งมีมาลูกมา ดู
นั่นอยู่เว้ย
ต่อต่อกันอีกต่อต่อ เขาชอบแกล้งกัน ดูไปละ ไม่เคยได้เลยถ่ายนิ่งๆไม่ได้เลย ไปแล้วไปแล้ว
อ่ะ
ไปไหนล่ะ
คนนี้ล่ะ คนนี้ไม่แกล้งใครเลย
อ้าวน้ำโชคมาแล้วน้ำโชคมาได้ไหนลูกน้ำโชคมา
สีสวยอ่ะตัวเนี้ย
ใช่เหรอ น้ำโชคน้ำโชคค่ะ
ลาย ลายผสม
น้ำโชค
พี่อีฟก็ไม่ได้ไปพี่หยกไป
มาสิลูก มาสิ เหนื่อยกันหรือยังเข้าบ้านกันไหม เขาวิ่งหยอกกันออกนอกรั้วแล้วค่ะทุกคน โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ ไหนลูกดูเฉยๆสิ สวยดู